สองสามวันนี้โคตรปวดหัวเลยทุกคน ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว พอดีลงเครื่องจักรใหม่ที่ร้านนะ แล้วเครื่องเพิ่งมาส่ง แล้วมันต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลย ก็เลยปวดหัวมากๆตอนนี้นะครับ เพราะมันมีหลายอย่างเลยที่ต้องเรียนรู้นะครับ วิธีทำไฟล์ เทคนิคการปริ้นในรูปแบบต่างๆ ตอนเนี้ย UIDPrinting ปริ้นสีขาวได้แล้วนะทุกคน ที่ทุกคนถามหากันมานานนะครับ ตอนนี้กลับมาปริ้นสีขาวได้เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนครับสำหรับปีหน้าก็ครบรอบ สิบ ปีของ UIDPrinting แล้วนะครับ สิบ ปีผ่านมาไวมากทุกคน จากผอมๆตอนนี้อ้วนแล้ว ได้เผชิญอะไรหลายๆอย่างนะครับ จนตอนนี้พอมันถึง สิบ ปีแล้ว เครื่องจักรที่ใช้อยู่ก็ต้องเปลี่ยนเซตใหม่เช่นเดียวกัน เพราะมันอ่ามันเป็นช่วง out of service นะ เวลาเราซื้อเครื่องจักรจากอ่าพวกแบรนด์ต่างๆนะครับ เวลา service ของมันอะถ้าเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่นะ เวลา service ของมันมันจะประมาณ เจ็ด ปีถึง สิบ ปี เครื่องตัวเก่าของผมอะมันก็ out of service ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือไม่มีอะไรที่จะมาทดแทนตัวเครื่องมือต่างๆของมันแล้ว ก็คือมันหมดการดูแลไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นระหว่างที่มันเกือบจะจอดสนิท ผมก็ต้องตัดสินใจที่จะลงเครื่องใหม่ ที่จะมาเสริมทัพและก็มาช่วยในบางงานที่ตัวเครื่องเก่านั้น ความสามารถมันลดลงเนี่ย ก็เลยต้องตัดสินใจเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ เอาจริงๆมันก็เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากเหมือนกันนะ ในการลงเครื่องใหม่เครื่องหนึ่ง ก็หวังว่าเจ้าตัวนี้จะได้จะได้รับใช้ผลิตงานดีๆให้กับลูกค้าของ UIDPrinting แล้วนอกจากการปริ้นสีขาวอ่ะ เราก็สามารถปริ้นสติกเกอร์ในเทคนิคพิเศษที่มากกว่าเดิมที่ร้านเคยทำได้นะ เพราะเครื่องตัวใหม่ตัวนี้เป็นเครื่องที่ผมได้เลือกตัวที่มันสามารถสร้างผลงานหลายอย่างมาก ทุกคนต้องลองมาดูงานกัน เดี๋ยวผมจะปริ้นตัวอย่างหลายๆแบบ แล้วก็พยายามทำคลิปตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะทุกคน ทุกคนจะได้เห็นว่าชิ้นงานเหมาะสำหรับกลุ่มไหนบ้าง และเนี่ยผมให้ดูคร่าวๆดีกว่า ด้วยเครื่องนี้มันเป็นเครื่องเก้าสีนะทุกคน มันทำให้สามารถผลิตงานที่มันมีสีสดอย่างเงี้ยได้ คุณเห็นสีส้มอย่างงี้ไหม ถ้าเครื่องธรรมดามันจะปริ้นไม่ได้สดขนาดนี้นะทุกคน ความสดซึ่งสดมากๆ มันจะปริ้นไม่ได้สดขนาดนี้ คราวนี้พอมันเป็นเครื่องที่มันเป็นเครื่องปริ้น UV มันทำให้สีอ่ะมันสดกว่าเดิม ระดับสีมันสดกว่าเดิม พอระดับสีสดกว่าเดิม งานก็จะสามารถปริ้นโดยใช้ค่าแบบ อาร์ จี บี ได้ ซึ่งพอค่า อาร์ จี บี ปุ๊บ สีมันก็จะถูกดันขึ้น ซี เอ็ม วาย เค มันปริ้นได้เท่านี้ใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าเราปริ้นด้วยสี อาร์ จี บี อ่ะ ขอบเขตของสีอ่ะ มันก็จะกว้างขึ้นทุกคน มันจะกว้างกว่าเดิม แล้วมันจะทำให้งานอ่ะ มันมีความสดใสมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องตัวใหม่ของเราอ่ะ มันปริ้นอย่างที่ผมเล่ามาได้ เครื่องตัวนี้ก็คือเครื่อง Roland TrueVIS แอล จี หกสี่ศูนย์ ซึ่งเพิ่งลงหมาดๆเลย ใครสนใจสอบถามคิว หรือสอบถาม บริการนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาใน ไลน์ ได้เลยนะครับ หรือเข้ามาสอบถามกันหน้าร้านได้เลย หน้าร้านเราตอนนี้มีตัวอย่างบางส่วนให้ทุกท่านได้ดูกัน เป็นไอเดียนะครับ ที่ทุกคนจะนำไปใช้งานได้นะครับ